สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยวงาน งานวัด
ครับกับรสชาติลิ้นนะ
ไทยอุปซอลา
ได้ไหม
เมืองอุปซอลา
อืมอันนี้อร่อยเลยครับ
ประเทศสวีเดน อันนี้เฮ็ดหยังน้อนี่
ยำแหนมค่ะ
ยำแหนมเนาะ
เพราะว่าผมหยิบ
อ๋อใช่ลืมยังไม่ต้องจัด
อ๋อเป็นตาแซ่บระเบ้อ
ผมหยิบเงินไง เดี๋ยวผมจะหยิบผัก
อันนี้ยำแหนม
ค่ะ
งั้นผมหยิบหน่อยหนึ่งแล้วกัน
จ้าจ้าหยิบ
อ๋อนี่นี่หั่นนี่แล้ว นี่นี่
เอานี่ไหมเอาเล็กก่อนไหม
อ๋อหั่นแล้วเออเอางี้ดีกว่า
อันนี้ลูกค้า
ได้กินง่ายๆ ขอบคุณครับ
ลูกค้าเพิ่นมาซื้อยำแหนม
ลูกค้ามาจากเอกแม่ค้ามาจากเอกิสติวน่าค่ะ
<laughs> โอ้ แม่ค้าเนาะ
อ๋อเอสตูน่า
จ้า เคยไปไหมเอกิสติวน่า
เคยไปครับผม
อันอันนี้จะชิมไหมจะชิมก่อนไหม
เดี๋ยวผมชิมก่อน
อันเดี๋ยวสิพา
ฝาไม่ต้องครับฝาไม่ต้อง
ฝาไม่ต้องโอเค
เดี๋ยวกินเลย
เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่ง อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน้าดูแซ่บบ่
โหสุดยอดครับ
อืม
รถไหน
ร้านนี้ครับผมไม่กินไม่กินไม่ได้ครับผมต้องยกนิ้วโป้งครับผม
ยกยกยก ยกโป้งให้เลยใช่ไหม อ๋อ
ร้านนี้เด็ดจริง
ไปโฆษณาให้หน่อยเด้อ
เด็ดจริง
จัดไปครับ
บอกเลยว่านัว
นัวมากค่ะ
นัวครับผม
<laughs> แซ่บแซ่บระเบ้อ
ไม่อร่อยไม่ต้องคุยกับผมด่าแม่ค้าครับ
อ่า การันตีเลยเนาะ
การันตีครับผม
อ่า
การันตี
การันตีเลย
อันนี้ดีมากเลย
เป็นไงรถอันจานที่สอง
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมแสดงว่าแซ่บนัวจริงๆ
ครับผมรสนี้ทั้งวันแน่นอน ผมไปแล้ว
อ่า
เดี๋ยวผมมาใหม่เดี๋ยวผมมาใหม่
เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านที่สองบัดนี้
เห็นไหม
อันนี้ขายผลไม้เนาะ
ผลไม้จากเอสกิตูน่าค่ะ
อ๋อ ขายผลไม้มี
ชอบไปตามวัดตามวา
อืม มีมะม่วง
จ้ามะม่วงไทยๆแบบ
มีมะม่วง มีมะเขียบ มีน้อยหน่า
ค่ะ
โอ้
มีทุกอย่าง
อันนี้ หมากหยังกันนี่
อันนี้หมากอ่า หมากกีวีแต่ว่าถ้าจะเรียกก็บักพุทราบ้านเราก็ได้ค่ะ
หมากกีวีเนาะ อ๋อ หมากพุทราบ้านเราเนาะ
กินเปรี้ยวๆ จ้ะกินเปรี้ยว
เออ บ้านเราเอิ้นหมากกะทัน
ๆหมากกระทัน
เออ
เออนั่นแหละ
หมากกะทัน <laughs> แม่ค้ามาจากจังหวัดใดนี่แม่ค้าเนี่ย
เอ่อเอาเมืองไทยหรือเอาอยู่นี่ค่ะ
อืม เอาเมืองไทย
เมืองไทยชัยภูมิเด้อค่ะเด้อ
โอ้มาจากชัยภูมิเนาะ
ปลาร้าก็ไม่ใช่พ่อบิดาค่ะ พระมารดาค่ะ
<laughs> นึกว่าของพระบิดาบ่แม่นเนาะ
บะแมนค่ะพระมารดาค่ะ
พระมารดา อ๋อ ขายดีๆเด้อ ทุเรียนพร้อมบ่
จ้ามีทุเรียนพร้อมโฆษณาให้ละ
โอ้ มีทุเรียนพร้อม
เห็นไหม
อ๋อขายจั่งใดนี่
มะขาม มะขามไทยเฮาค่ะ
มีทุเรียนเนาะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ดีไม่ดีใหม่ใหม่
เบิ่งเอาพี่น้อง
ข้าวเหนียวปิ้งพร้อมเด้อค่ะเด้อ
มีทุเรียนพร้อม
มีมะลิใหม่
ตก ตกเท่าใดนี่
อ่าสองร้อยหกสิบค่ะ
สองร้อยหกสิบโครนเนาะ อ่าเดี๋ยวมาวางก่อน
จ้า ค่ะ
อืม พี่น้องมีทุเรียนพร้อมเด้อนี่ สองร้อยหกสิบโครน อ่ากำลังสอยดาว
อะไรอะไรลอตเตอรี่อะไร
อ่าเบิ่งคนสอยดาวตอนนี้คนสอยดาวหลายขนาด
ห้าเบอร์ร้อยค่ะห้าเบอร์ร้อย
ห้าเบอร์ร้อย
หกเบอร์ร้อยยี่สิบ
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 หกเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ
เป็น
อันนี้
ห้าเบอร์ร้อยค่ะห้าเบอร์ร้อย
งานสอยดาว อ่า
มีรางวัลทุกเบอร์นะคะมีรางวัลทุก
อ่า เบิ่งเพิ่นเพิ่นสิลุ้น
มีรางวัลทุกเบอร์ค่ะ
อันนี้งานสอยดาววัดไทย
สาธุนะคะ
อยู่เมืองเวสเตอโรส โอ้ งานสอยดาววัดไทยอยู่เมืองอุปซอลา
อ่ะเข้ามาค่ะเข้ามา
นี่ฝรั่งฝรั่งก็มาสอยดาว
เรา
เบิ่งเอาเด้อครับ
เรามีชุดมวยด้วยนะคะหนึ่งร้อยค่ะโปรยค่ะช่วงแห่นะคะ
อืม อ่าช่วงแห่มื้อนี้มาฉลองพระ
โปรยเหรียญด้วยค่ะ
อ่าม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 าฉลองพระประธานวัด
เชิญครับ ญาติโยมนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับ
อุปซอลาเมืองอุปซอลาเบิ่งดูเพิ่นสิสอยได้เพิ่นเหลือ
ร่วมรับประทานอาหาร
เออว่าเพิ่นสิ โอ้นี่ดูดิ
ยังมีอาหารนะครับจากที่นะครับเราได้ถวาย
สอยได้ ชุดไทย โอ้โห
แด่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถตักรับประทานกันได้เลยนะครับ
ชุดสวยเลยครับ อ่ายินดีด้วยนะ อ่าโอ้โห ดูดิ เอาดูดิ
มันได้รางวัลทุกรางวัล
พี่น้องเพิ่น พี่น้องเพิ่นมาเที่ยวหลายแท้เด้นี่เพิ่นสอยดาวเนาะสิได้เพิ่นเหรอ
ได้รางวัลทุกรางวัลเลยค่ะไม่มีเบอร์ทิ้งนะคะทางเราใจดี
อันนี้ไหทองคำ ที่มีเบอร์ทิปอ่าลุ้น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 
ทุกเบอร์ทุกอันมีของรางวัลค่ะ
อืม ลุ้นลุ้นลุ้นว่าเพิ่นสิได้เพิ่นเหรอ อืม อ่าอ่าลุ้นกัน นี่อันนี้คือกรรมการวัดเป็นอ่า อันนี้บริเวณรอบๆอันนี้งานสอยดาว อืม
ค่ะสองอันค่ะ
อ่า อ่ามาสอยดาว อืม
มองนะ
มีฝรั่งพร้อมฝรั่งเพิ่นก็มาสอยดาว
วาเช็ค ลิกเท
อ๋อ อืม สิได้เพิ่นเลยเนาะ
มานะลูกมองนะ
อืม โมนครับคือคือประเทศไทยเราเลยตอนนี้นะทุกคนก็มาเที่ยวงานวัด บริเวณรอบๆอ่าอันนี้งานวัดไทยอุปซอลา
เบอร์ละยี่สิบ
นี่นะครับอันนี้ก็เพิ่นก็สิ อ่าซื้อของตักบาตร อ่ามื้อนี้แห่หลวงพ่อโสธรนาคปก อยู่วัด ไทยอุปซอลาเมืองอุปซอลา อ่า นี่คนเพิ่นก็ต่อของสอยดาวอ่าบางคนก็ได้มาม่า บางคนก็ได้มาม่าบางคนก็ได้
นะครับผมขออนุญาตนะครับ
เสื้อผ้าบางคนก็ได้ขนม
ประกาศนะครับคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับนะครับ
นี่นะครับ อ่า
อาหารในวันนี้นะครับอาหารของเรามีอะไรมั่งนะครับสำหรับแขกที่มาใหม่นะครับ
นี่ ม้วนม้วนครับ อ่า ได้ของพร้อมแล้วก็ได้บุญพร้อม
ผมเริ่มต้นนะครับจากข้างหน้าเลยก็แล้วกันนะครับข้างหน้าวัดเลย
อ่า ได้ของแล้วก็ได้บุญพร้อมอันนี้งานสอยดาวฝรั่งเพิ่นก็ มาสอยดาว
ซับตรงนี้เลยป่ะค่ะ
เออฝรั่งเพิ่นก็มาสอยดาว เดี๋ยวสิพาเบิ่งร้านอาหาร
เบอร์ละยี่สิบค่ะ
อืม ยายได้อะไรเนี่ย
โอ้เยอะเลยเจ้าค่ะ
ได้เยอะเลย
อู้
โอ้โห
ยายไปที่ไหนได้กวาดที่นั่นเลย
เหรอ อืมโอ้ยดูดู
อ่า
ดูดูฝรั่งฝรั่งน้อยได้อะไร
มาดูแลให้พี่เขาหน่อย
ฝรั่งน้อยได้เบอร์ไหนวางเปล่า วาง
จะได้อะไรได้ได้
วางเปล่าได้เบอร์ไหนเนี่ย
เป็นเป็นฮอสระ
โอ้ยฝรั่งน้อยได้ขนมเดี๋ยวจะพาย่างเบิ่ง อันนี้เพิ่นก็ขาย อ่า อันนี้เพิ่นขาย เขาเอิ้นเพื่อว่า หมูปิ้ง หมูปิ้งข้าวเหนียวเป็นอะไรขายดีอยู่วะ
จ้าขายดีอยู่ค่ะโอ้ยมาโฆษณาให้
ขายดีอยู่เนาะ อ่าโอเคโอ้เอาลำลำรวยๆเด้อ
จ้าสา
อืม
พวกชาวป่า
เคฟนี่เห็นคึกคักกว่าหมู่ด้วยเคฟนี่
<laughs> ขายค่ะขายค่ะ
อืม ผักบ่เออเจ้าเจ้าเจ้าเฮ็ดผักขายอยู่สวนไหน
อยู่ในอุปซอล่าค่ะ
อุปซอลาสวนใหญ่อยู่บ่สวนของเจ้าน่ะ
ค่ะสวนใหญ่ค่ะ ออกทีนึงก็เป็นห้าสิบโลร้อยโลอะค่ะ
เป็นโดมใหญ่บ่
ค่ะหนูก็เป็นร้านกว้างเลย
ไกลบ่ห่างจากวัดนี่
หนูอยู่ทางผักมาขายอยู่วัดสระทอย
อ๋อบ่แม่นหยังดอกข้อยอยากไปถ่ายคลิปเอ่อเอ็ดปลูกผักนะ
จ้าได้จ้า
อืมอันนี้ก็แม่ค้าด้วยครับ
เดี๋ยวยังไงก็เขียนเบอร์มาค่ะ เขียนเบอร์มาเดี๋ยวหนูติดต่อไปเวลาผักหนูออกสวยๆอ่ะ
ได้เออได้ได้ได้ อืมอืมเจ้า
ให้มันเป็นสวนน่ะ
เจ้าขายผักแนวใดเนี่ยโลเท่าไหร่เนี่ย
มีทุกอย่างค่ะโลร้อยผักไร้สารพิษ
มีทุกอย่าง ไร้สารพิษ
ก็จะมีหอมผักชี
มีทุกอย่างเนาะ
ค่ะ อันนี้ตัวอย่างหอมผักชีเนี่ยสวยค่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ
อืมหอมผักชีเด้อพี่น้องเบิ่งเพิ่น
หอมผักชีค่ะ
<laughs> เพิ่นปลูกผักเองเด้นี่มีได้นำเฮาเด้นี่
ค่ะ แล้วก็มีคะน้าคะน้าก็จะต้นใหญ่อย่างนี้แหละ
เออ บ่
มีคะน้ามีผักบุ้งมีผักหิน
อ๋อ
มีทุกอย่างอ่ะ
อืมมีทุกอย่างวัดใดงานวัดนั้นนี่ขายดีอีหลีว่ะ
ขายค่ะขายกินแล้วไม่อ้วนจ้ะกินแล้วไม่อ้วน
เออ
ของหวานค่ะหวาน
เคฟ เคฟสูตรนี้กินแล้วขี้แตกเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะ
กินแล้วออกค่ะ กินแล้วออก
เพื่อนขายดีเด้เพื่อนไปงานไทยเฟสติวัลนี่อันร้านอื่นเงียบนี่ร้านเพื่อนนี่เต็มติ๊กเหมียนเผือนี่เพื่อนเขามาเบิ่งว่าควันมันแห้งควันมันไหล
หมูกลางค่ะ ควนมาหลาย
เออ เออควันมันไหล
ควนหลายจ้ะขนมเบื้องควนเยอะ
อืม เอ่ออันนี้เขาเอิ้นเคฟเนาะ
เนี่ย อันนี้ อันนี้ขนมเบื้องจ้ะตัวนี้ขนมเบื้องตัวนั้นเครปค่ะ
ขนมเบื้องบ่ เคฟเนาะ
จ้าอันนี้ขนมเบื้องชาววังจ้า
อ๋อ มื้อนี้ก็มาเอ็ดบุญมาเที่ยวงานพร้อมเนาะถือว่าเที่ยวงานเนาะ
ใช่แล้วค่ะ มาทำบุญมาแล้วก็เรามาได้ทำหาของทำของอร่อยมาให้
อืม
ญาติโยมได้กินกันด้วย
โอ้สุดยอดเลย
ไม่ได้มาได้ทำบุญได้ได้ทั้งของอร่อยด้วยค่ะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งกำไรอุ้ย <laughs> ตายแล้ว
อุ้ย อันนั้นของแถม
โอ้ของแถมเนาะ
อันนั้นของแถมค่ะบ้าบิน้เราก็มีนะคะ
โอ สุด สุดยอดเลยนี่
ไม่ต้องไปไทยเลยค่ะเราได้ทุกอย่างจ้ะ
ไม่ต้องไทยเลยเนาะ บ้าบินนี่กินแล้วนี่
ไม่บ้านะจ๊ะกินแล้วไม่บ้านะคะ
ไม่บ้าใช่ไหม สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยนี่
กินแล้วไม่บ้าจ้ะ
ไปเจอเพิ่นงานเลยกับของเพิ่นนี่ขายดีดีเพิ่นมีมหาเสน่ห์เพิ่นว่าโอ้เพิ่นสงสัยเพิ่นใส่กัญชาบ่วะ
รักหนูหลงหนู
อืม เออ
ใส่กัญชาใส่ใบ
<coughs> เอาบัดนี้เอาอันอันนี้เฮ็ดหยังอันนี้
ขายเคฟครับ
บ่ขายเคฟบ่อันนี้ก็ขายดีคือกัน
ครับผม ครับ ผสมกัญชาแล้วก็ใส่ใบกระท่อมด้วยครับ
อ่า อ๋อใส่กระท่อมด้วยเพิ่นก็ขายดีคือกันครับเพราะว่า
จ้าแหวนเลือเลยจ้าถังแตกมาจ้าถังแตกบ้าบินถังขยะจ้า
คนไทยเฮาไปทางใดก็บ่ทิ้ง กันครับอุดหนุนกันไปเรื่อยๆเอาจังใดก็ขายดีเด้อ
จ้า
อืมอันนี้ผลิตนะอันนี้
ซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปา
ชาไข่มุก
โอ้ซาลาเปาซาไข่มุกไม่จำเป็นต้องไปเมืองไทยตัวนี้นี่ชาไข่มุกหวานๆอ่า
ใช่เอาเลยนะคะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเอ็ด
หวานๆ
น้ำแข็งใสค่ะเนี่ย
เออน้ำแข็งใสลืมแล้ว
เอาอันนี้ไม่ชอบเอาเอาไหน
โอ้น้ำแข็งใสครับ
อันนี้สีเขียว
มีมี
ใส่ไป
มีมีจำเป็นต้องอยู่เมืองไทยด้วยนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่มีน้ำแข็งใสพร้อมมีชาไข่มุกพร้อมเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งเด้อเอาเพิ่นเพิ่นสิบดแล้วเบิ่งเบิ่งเพิ่นเอ็ดอืมนี่
เนี่ยให้พี่แนน
อันนี้เพิ่นบดน้ำแข็งใสแล้วนี่ เบิ่งเอาโลดนี่ อันนี้ขายหยังเนาะนี่
ขายหลายอย่างจ้า
ขายหลายอย่างเนาะมีมักพริก มักพริกมะเขือ ถั่ว โอ้รถด่วนพร้อม โอ้รถด่วนดักแด้
สดิ้ง
สดิ้ง
จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
จักรจันทร์
จักรจันทร์เนาะขายดีเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอดเลยนี่ นี่คืองานไทย เพื่อเพื่อ
Reka.
เบิ่งเอาพี่น้องนี่ฝรั่งเพิ่น <laughs> เพิ่นกระทอดลูกชิ้นเป็นเด้ มีธรรมดาเด้ อืมเบิ่งอันนี้เพิ่นเสียให้เบิ่ง อืมสุดยอดเลย
Talang.
อืมซุมื้อนี่เพิ่นมีใช้เงินสดครับเพิ่นใช้สวิต
Jag vill ingen potatis.
อืม ใช่ทอดลูกชิ้นเบิ่งเอาพี่น้องนี่เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งจังใดก็ขอบคุณทักซิมิเก <laughs> อืม อันนี้ร้าน อันนี้ขายเพลเนาะอันนี้ ขายอะไรเนี่ย ขายทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ อ๋อ อันนี้เขาเรียกขนมไข่เต่าเปล่าเนี่ย โอ้ไข่หงส์โอ้ ไข่หงส์นะพี่น้องนะ อันนี้เหมือนไม่ได้อยู่ในสวีเดนเลยเนี่ย มีอาหารไทยทุกอย่างอ่ะขายดีๆนะ อันนี้ขายอะไรเนี่ย
ขายของหวานจ้า
ของหวานโอ้
แต่ไม่เยอะ
<coughs> โอ้ยไอเลยมามาของหวานเนี่ย เอาขายดีๆนะข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ของวัดค่ะ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยข้าวมันไก่
น่ะพี่สาวผมนะ
อ๋อตั้งแต่มาอยู่สวีเดนเนี่ยเพิ่งเคยเจอเนี่ย อืม
ต่างคนต่างอยู่ค่ะ
อืมอืมเอาเอาเอา
สาวคนละพ่อค่ะ
ขอให้ ขายดีดี
ช่วยวัดช่วยวัด
อ่า เอาเอามาเบื้องร้านต่อไปร้านต่อไปมานี่
แล้วต่อไปมีไก่ทอดค่ะ
โอ้ไก่ทอดเนาะนี่เนาะ
จ้า
ไก่ทอดอร่อยอร่อย
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้ง
หมูแดงหมูกรอบ
หมูแดงหมูกรอบ
ข้าวเหนียว
สุดยอดเลยอืม โอ้มีแต่ของ
จากสุราษฎร์สงขลาเลยนะเนี่ย
เอาสงขลาทำไมมาขาย
สุราษฎร์ด้วย
เหรอสุราษฎร์
จ้า
จากอ่าอ่ามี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 อะไรฝากถึงพี่น้องเมืองไทยนี่
เอ่อ
แรงใต้เลย
คิดถึงทุกคนค่ะแต่ไม่ต้องขอเงินมาเยอะ
คิดถึงทุกคนแต่ไม่ต้องขอตังค์
คิดถึงได้แต่อย่าคิดถึงเงินนะ
อ่าอ่าจังใดขอให้ขายดีๆเด้อ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ขายอะไรเนี่ย
ขนมค่ะ
ขนมเนาะ
จอก
โอ้ขนมลูกตาล นี่เหมือนอยู่
ไกลนะคะจากโบสต้า
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยนี่ อืม ไม่ไม่ต้องไปเมืองไทยนี่อันนี้ของเราขายอะไรนี่
ขายยำปลาทูปูค่ะ
โอ้
ซาลาเปาค่ะ
ซาลาเปา
ข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
เคฟด้วยเคฟด้วย
อ่าอ่าอ่า ขอให้ขายดีๆอืม
เคฟเป้ขายไม่ได้เลยค่ะ
เออเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้อันนี้ขายอะไรเนี่ย
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือทำไมไม่มีเรือเนี่ย
โอ้โหเรือยังขุดคลองมาไม่ได้ครับ
อ๋อก๋วยเตี๋ยวเรือโอ้ไม่จำเป็นต้องอยู่เมืองไทยนะพี่น้องนะเป็นขายก๋วยเตี๋ยวเรือบางอรนี่ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือตอนนี้อยู่อยู่สวีเดน ตอนนี้เพื่อนกับพักเพลง พักเที่ยงกินข้าวมีก๋วยเตี๋ยวพร้อมมีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีข้าวต้มมีลูกชิ้น หลายๆอย่าง นี่ อันนี้อันอันนี้เอ็ดเอ็ดอะหยังอันนี้นะ ขนมครกเนาะ โอ้เบิ่งเอาโลดพี่น้องนี่เพิ่นเอ็ดขนมครก แซ่บมีแซ่บก็ลองเบิ่งเอาเลยครับฟังผู้เพิ่นกำลังกินข้าวกันแล้วพุ่น อืม ปาดขนมครก นี่ไก่ทอดเนาะมีกล้วยทอดพร้อม
มันทอด
โอ้มันทอดมันทอดกล้วยทอด โอ้สุดยอดเลยเนี่ย อันนี้ฮ้อนๆเลยเนาะ บ่ฮ้อน
ร้อนเลยค่ะ
อืมเบิ่งมือแม่ค้าโลดนี่ใส่ถุงมือนะครับเพราะว่ามันฮ้อน อืม นี่ครับพี่น้องครับอันนี้งานวัดมาเที่ยวงานวัด
ก๋วยจั๊บครับ
อืม
เอมม่าพาแซ่บครับ
อ๋อก๋วยจั๊บเนาะเอมม่าเนี่ยอันนี้ก็สุดยอดนี่อร่อยนัว
ก๋วยจั๊บครับ
รุ่นนี้ไม่ต้องปรุงครับเพราะว่ามันเปลืองอร่อยอยู่แล้ว
อร่อยแล้วครับผม
อ่าเอาเปิดเปิดหม้อเบิ่งแหน่มีอย่างนี่ โอ้โหร้อนๆเลยครับแฟนคลับก๋วยจั๊บเราบ้างเนี่ย ขอให้ลูกค้ามาเยอะเนาะ
อ่า
อ่าอ่าเอาจังไดขายดีเนาะ
ครับผม
เอาอันนี้ซื้ออย่างอันนี้
มาซื้อก๋วยจั๊บ
ซื้อก๋วยจั๊บบ่เอามันคือคนละซองซะนะ ก๋วยจั๊บมันต้องฟังนี้ แสดงว่าแฟนแฟนแฟนคลับก๋วยจั๊บเพิ่นตัวนี้เนาะ
จ้า
เป็นยังไงก๋วยจั๊บเพิ่นแซ่บบ่
แซ่บโอ้ยแซ่บแซ่บหลาย
แซ่บเนาะเออแซ่บหลายเบิ่งเอาพี่น้องคันมีหลายมีแซ่บเพิ่นบ่ซื้อหลายเท่านี้ดอก แสดงว่าของเพิ่นแซ่บอีหลี อืมของเพิ่นแซ่บ อ่า เอาย่างเบิ่ง
เหมือนประกวดเหมือนประกวดนางงามอะค่ะ
เอาฟังนี้ เอ็ดหยังกันที่ฟังนี้เนี่ย
สวยได้ที่สาม
หืม
จับรางวัลรางวัลที่หนึ่งสอยดาว
<laughs> บ่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
เลขหนึ่งจับไม่ได้แต่ไม่
แล้วงานประกวดอยู่คนเดียวมึงสวย
บ่
ได้รางวัลที่หนึ่ง
ได้ที่สาม
อ๋อ
ยังไง
อันนี้ขายหยังเนี่ย
ขายชาไข่มุกใส่ของหวานรวมมิตรเจ้า
อ๋อซาไข่มุกของหวานรวมมิตร อ๋อขายดีป่ะนี่
ดีมากเจ้า
อืม
ขนมอะไรของแม่เขาล่ะ
อ๋อ
ร้านนี่แหละจะใส่อะไรก็
รุ่นนี้ไม่ต้องเติมน้ำตาลเพราะว่าเบาหวานมีเยอะ
รุ่นนี้ใช่ไหม
อืมโอ้ขายดีเนาะ อืม
จ้าแม่ค้าสวย
<coughs> เบิ่งแม่ค้าโลดครับ
เออแม่ค้าสวยเจ้า
อืมแซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งแม่ค้าโลด
แม่ค้าสวยเจ้าทางนี้นะ
อืม มามาจากไสซุมเจ้าน่ะ
อุดรเจ้า
ฮะ
อุดรเจ้า
อุดรอำเภอ
อำเภอบ้านผือ
บันผือเนาะ
จ้า
อ๋อบันผือนั่นนะอ่ะ
เจ้าอยู่ใส่แม่
อ้าวอันนี้หารอ้าวเพิ่นอยากได้ถุงหิ้วด้วยนั่น
ฟักสมอยยังมาเจ้าอยู่เนาะ
อืม อืม นี่ครับพี่น้องครับเพิ่นเพิ่นมาซื้อของมาเที่ยวงานไทยเบิ่งเอาโลดของหลายหลาย
ไอ้นี่ใส่ไม่ได้ค่ะไอ้นี่ใส่แก้ว
อืม อืมอันนี้ก็เนี่ย แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ แฟนคลับเอ็มม่าพาแซบ เอฟ ซี อ๋อมี เอฟ ซี ด้วยเอ่อ เอฟ ซี เอฟ ซี ของเพิ่นแซบจริงๆการันตีได้
เท่าไหร่เนาะจ้ะ มี
เอ้า
กาแฟชาเขียวแล้วก็ชาไทยค่ะ
มีกาแฟมีชาเขียวมีชาไทยพร้อม
หนูอยู่หนูคนเขมรค่ะ
อืม โอ้คนเขมรบ้องสลันเนียงอ๋อมีก้อยด้วย
มีก้อยขมด้วย
อ๋อก้อยขมโอ้สุดยอดเลย
จ้า
คนให้สดๆเลยครับนี่
อันนี้ เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
นี่คนให้ใหม่ๆเลยค่ะ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำใช่ไหมนี่เพิ่งเห็นครั้งแรกนะนี่
ใช่ค่ะเพิ่งทำ
ครับผมเจ้า
อ๋อ
อ๋อหนูหนูขายนานมาแล้ว
แรกเลยครับ
อ๋อขายนานมาแล้วเนาะ
จ้ะขายนานแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้ก้อยขมบอกได้คำเดียวว่านัวอืมก้อยขมก็มีแล้วพี่น้องเบิ่งเอาโลดของเพิ่นเนี่ยได้ใจดีว่ะคนน่ะลูกค้าเพิ่นหลายอืมมีเกาเหลาพุ่นน่ะแสดงว่าลูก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 ค้าเพิ่นหลายดีครับเอ็มมานี่เอ็มมาพาแซ่บเบิ่งปลายนี่ครับอืมเอ็มมาพาแซ่บ
ชาไทย
อันนี้ก็
ไอ้นี่อันนั้น
อันเพิ่นยังตัดสินใจซื้อมีคันใดอยู่
จ้าขอบคุณค่ะ
อืมอืม อันนี้เพิ่นสั่งชาไทยมีมีชามีชาไทย
ชาเขียวกาแฟ
ชาเขียวกาแฟ
เขาก็ส่งเขาฝากมาซื้อเนี่ย
พอล็อกต้องเนาะ โอ้ลูกแฟนคลับเพิ่นหลายอีหลี
เนี่ยเบิ้งดูนี่
เออ
ฝากมาซื้อเดี๋ยวเขาจะเสียไอ้มันเสียเสียเขาเขาจะเอาบ่เนี่ย
บ่โอ้สุดยอดสุดยอด
เบิ้งบักทุเรียนเนี่ยตั้งห้าร้อย
ทุเรียนห้าร้อยบ่
สองอันห้าร้อยสี่สิบ
ปาดเอาเอาจังไหนจังไหนได้เนาะ
อันนี้อีก
แนวมากเด้
ร้อยสี่สิบ
ของเขาฝาก
อืมเอาเอา
ข่อยบ่กินดอกข่อยบ่มาของหวาน
โอ้ ขนาดขนาดเขาบ่มาเขาก็ยังมาฝากซื้อเนาะแสดงของเพิ่นแซ่บเนาะ
เออ
เอออันนี้
เขาเคยซื้ออยู่ไปอยู่วัดวัดวัดอาจารย์น่ะวัดอาจารย์น่ะ
บ่การันตีได้เลยเนาะ โอ้ มีซื้อลาบนะเพิ่นบ่ลาบเด้ลาบเด้ลาบก้อยนี่
ก้อย
อืม
เอ็มมาเพื่อนไปขายตลอด
แม่นนี่ครับบัดนี้โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายเด้ครับย่างมา
จ้าลูกค้าหลาย
มาฮอดลูกค้าเพิ่นหลายโลดเด้เดี๋ยวนี้อืมอันนี้ขายเพิ่นเนาะอันนี้ <coughs> มีซุปหน่อไม้พร้อมเนาะ
ซุปหน่อไม้
มกหน่อไม้จ้า
เออซุปหน่อไม้อันนี้ปลาอย่างนี้ฮะ
นะครับช่วงนี้ก็นะครับ
ปลาซิวเนาะ ปลาซิวปลาซิวอ้าวเนาะนี่
เราจะ
อ้าว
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 ปลาปลาซิวอ้าวคือตัวใหญ่แท้
เราจะบรรเลงนะครับ
อืมเบิ่งนี่
พลัม
เพลงให้ฟังกันแล้วกันในช่วงนี้นะครับ
อืมปลาซิวอ้าวนี่ตัวใหญ่มีมีมีไข่ห่างๆพร้อมเนาะ
ฝากนะครับที่ทีเดียวนะครับ มาในนามของทางวัดนะครับวัดพุทธารามเพียง
บ่แม่นไข่นั่นไข่ไข่ก้นไข่
โอ้บ่
นะครับวันนี้
ไข่ทรงเครื่อง
นะครับขับกล่อมนะครับสองผลงานเพลงให้ได้ฟังกัน
ไข่ทรงเครื่อง บ่มีไข่ห่างๆเนาะ โอ้ยตายแล้ว
นะครับ
จ้า
อืมเอาเอาเอาโอ้ยแม่ค้าแม่ค้าไฟไหม้โอ้ยตายแล้วแม่ค้าเจ้าปิ้งยังไงให้ไฟไหม้นี่ฮะโอ้ยเจ้านี่
ไฟแดงใช่ไหมนี่แม่
เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งนี่
ไส้กรอกไฟแดง
อันนี้อันนี้ดีเจโคซกเด้อครับพี่น้องครับ
ครับครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวครับนะครับนฤเบศหวานใจครับ
อ่าดีเจโคซก อืม อ่านักร้องนักร้องเนาะ
ครับฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน ครับ เป็นโฆษกด้วยนักร้องด้วยครับ
อืม โคซกด้วยนักร้องด้วยเป็นทุกอย่าง
ทำหลายหน้าที่ครับ ครับ
สุดยอดสุดยอด
แล้วก็คุมเครื่องเองด้วยครับในวันนี้
อ่าเก่งจริงๆนะเนี่ยนี่มานี่อันนี้ขายทุเรียนเนาะนี่เนาะโอ้ยมานี่ก็มีทุเรียนพี่น้องเบิ่งเอารถนี่ทุเรียนครับนี่เบิ่งเอารถนี่อ๋อทุเรียนครับมีทุเรียนมีผลไม้ทุกอย่างเลยพี่น้องเบิ่งเอานี่อ่าการันตีได้ของเพื่อนนี่แซ่บนัวขนาดอ่าอ่าเดี๋ยวจะสิพาไปเบิ่งบอนใหม่เด้อพี่น้องเนาะอืมแห่พระประธาน
รถขั้นขาวน่ะ
เพราะ
บ่ปวดบ่ปวด
นี่ครับ
มีแต่คนบ้านเฮาอ้อยต้อย
เฮ็ดบุญบ่ปวด
อืม มีแต่คนทางบ้านเฮาเนี่ยแหละ
บ่ปวดบ่ปวดเฮ็ดบุญบ่ปวดแม่นแม่น
อืมเบิ่งเอาโลดนี่ครับ
แล้วบุญละจังว่ากันแตน
แห่พระประธานครับ
ปัดไหม
อืมแห่พระประธาน
นี่ ละนี่
อันนี้ก็นู่นครับวัด วัดก็อยู่พุ่นครับวัด
จะให้ขึ้นหลังก็บอกกล้า
อันนี้ก็ รถ รถแห่พระประธานมาแล้ว นี่ครับ รถแห่พระประธานมา เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆ เอา เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เอา